This is Posttoday Podcast.
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ ในตอนนี้ประเด็น ที่คนสนใจมากคือการแบ่งปันอาหารครับ ตั้งตู้ ช่วยเหลือ เรื่องอาหารกันนะครับ ในหลายภูมิภาคเลย แล้วก็มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดี ก็คือข่าวดีก็คือเป็นเรื่องที่แสดงน้ำใจ ของพี่น้องชาวไทยนะครับ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายคนก็ไม่มีงานทำก็ ไม่มีอะไรจะกินก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ คนที่มีก็แบ่งกันไป คนที่ไม่มีก็ นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็คือคนไม่ดี คนไม่มีบางคนหรืออาจจะมีก็ได้นะครับ ไปกอบโกยตู้ ซึ่งควรจะแบ่งๆกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ก็มีการจับภาพอะไรกันได้นะฮะ แล้วก็ เป็นที่ถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับ บางคนก็ฟุ้งไปเลยว่าเป็นความเหลื่อมล้ำอะไรบางนี้ว่าไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำอะไรหรอกครับ อันนี้เป็นเรื่องนิสัยล้วนๆเลยนะครับ ความเหลื่อมล้ำไม่เกี่ยวอะไรกัน ความเหลื่อมล้ำก็โยนให้เป็นเรื่องของ ผู้ที่ดูโครงสร้างของประเทศไป อันนี้เป็นการช่วยเหลือระหว่างประชาชนกับประชาชนนะครับ มันไม่ใช่เรื่อง อะไรที่มันใหญ่โตขนาดนั้น มันแค่เรื่อง จิตสำนึกนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจนหรือรวยก็ตามนะครับ ก็ควรจะรู้ตัวเองว่าควรจะเอาไปเท่าไหร่ แล้วก็แบ่งคืนสังคม และแบ่งคนอื่นได้ ในปริมาณเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ อยากจะมาแบ่งปัน ประสบการณ์เรื่องนี้นะครับ เรื่องการตั้งตู้นะครับ หรือการแจกอาหารในประเทศต่างๆ มันอาจจะไม่เชิงเป็นสตาร์ทอัพมากนะครับ แต่ว่ามันเป็น ความคิดเริ่มใหม่ๆ ซึ่งเมืองไทยไม่เคยมีแต่ ในโลกตะวันตกเขามีอยู่แล้ว โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ย จะมีปัญหาเรื่อง homeless เรื่องคนตกงานเยอะ แล้วก็มีการตั้ง food pantry นะครับ ก็คือ ไปแจกอาหารกันจุดต่างๆนะครับ มานานแล้วหลายสิบปีเลยนะครับ บางที่ก็ตั้งมาสี่สิบกว่าปีนะครับ ก็ดี แล้วก็มีมีสตาร์ทอัพบางบางรายเนี่ยก็ออกมาช่วยนะครับ food pantry เอ่อเอ่อคนแจกอาหารฟรีเนี่ย ก็ทำเป็นการการกุศลนะครับ ไม่ได้เป็นบริษัทอะไรนะครับ แต่ก็มีสตาร์ทอัพบางตัวซึ่งมาช่วย นะครับ นำนวัตกรรม ในการแจกจ่ายอาหารให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ เมืองไทยน่าจะเอาอย่างนะครับ อันนี้เนี่ยจะมาเล่าเล่าก่อนว่าทางนู้นเขาแจกกันยังไง จะได้ไม่มีปัญหานะครับ บางทีการตั้งตู้โดดๆเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่มันก็มีปัญหาตามมาก็คือว่า มันอาจจะเป็นตัวเร่งให้บางคนเนี่ยซึ่งไม่มีจิตสำนึกเนี่ยมาฉกฉวยผลประโยชน์ได้ แล้วก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดี พอภาพลักษณ์ไม่ดีคนเสียกำลังใจแล้วคนที่จะมาตั้ง ตู้แบบนี้หรือทำเรื่องดีๆเนี่ยมันก็ลดลดน้อยลงนะครับ ทางที่ดีเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่คิดดีหวังดีเนี่ยเสียกำลังใจ แล้วก็ต้องหาวิธีการจัดการให้มันเอ่อรอบคอบแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้คือจะมาแชร์นะครับ วันนี้ผมได้อ่านบทความของ เว็บไซต์ The Atlantic นะครับ ชื่อว่า Food Bank Can't Go On Like This หรือ Food Bank จะทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ บทความนี้ออกมาเป็นแนวทางเตือนทางที่อเมริกา เพราะว่า ไม่ใช่ว่า Food Bank ไม่ดีนะครับ Food Bank น่ะดี แต่ว่า มันไม่มีคนมาจ่ายอาหารแล้วนะครับ คือเอ่อการแจกอาหารที่อเมริกาเนี่ยนะครับ เขาจะมีองค์กรไม่หวังผลกำไรนะครับ เป็นตัวตั้งตัวตี เป็นการประสานงาน ระหว่าง เจ้าของอาหารนะครับ ผู้ผลิตอาหาร ร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆ ซึ่งมีจิตกุศลเนี่ยบริจาคอาหารมาให้นะครับ แล้วก็องค์กรเหล่านี้ก็จะเป็นคนกลางรับ ของบริจาคมาไว้ในที่คลังก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะระดม อาสาสมัคร มาจัดแจงอาหารเหล่านี้ ในขณะเดียวกันก็เชื้อเชิญ ไม่เชิงเชื้อเชิญ ป่าวประกาศให้ผู้สนใจเนี่ยทำหน้าที่เป็น Food Pantry ก็คือ เป็นที่แจกจ่ายอาหารนะครับ ก็คือคนจะแจกนะฮะ มีไม่ใช่ว่ามีอาหารแล้วแจกเองเลย อย่างนั้นเนี่ยมันจะลำบาก เพราะอะไรรู้ป่ะครับ เพราะว่า ในบางพื้นที่เนี่ยคนที่ รับอาหารมารับอาหารแจกเนี่ย มันเป็นจุดที่มีอาชญากรรมสูง นะครับ ความยากจนเนี่ยมันนำให้เกิดอาชญากรรมตามขึ้นมาการตกงาน อันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการ กล่าวหาชนชั้นหรืออะไรทั้งสิ้นเลย เราพูดกันตามแฟกต์เลยนะครับ พื้นที่ inner city ของอเมริกาเนี่ยนะครับ เขตในชั้นในของเมืองเนี่ย มันเป็นจุดที่มีอาชญากรรมสูง คนตกงานเยอะ homeless เยอะนะฮะ จะจู่ๆจะไปแจกเองเนี่ย มันเสี่ยงนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำเป็นกลุ่ม รวมเป็นกลุ่ม มีระบบ มีระเบียบชัดเจนนะครับ อย่างเช่น บางบางองค์กรนี้ก็บอกไว้เลยว่า อันนี้จะไปแจกตรงจุดนี้นะ นะหรือว่าบางองค์กรก็บอกว่านี่มี partner ของเราทำหน้าที่เป็น Food Pantry นะครับ อย่างเช่นมีโบสถ์ มีโรงเรียน มีสถาน ช่วยเหลือผู้คนหรือว่าอะไรก็ตามบ้านบ้านเรือนคนทั่วไปก็ได้นะครับ มาสมัครเป็น Food Pantry คือ รับอาหารไปแจกอีกทีนึงเขาจะบอกให้ว่าแจกที่ไหนแจกที่ไหนเป็นจุดๆไป นะครับ จะได้รู้หน้าค่าตากันว่าใครเป็นใครนะครับ จะได้รู้จุดว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ มันจะได้ดีอย่างด้วย ก็คือมีอะไรกระโตกกระตากขึ้นมา มีคน พยายามที่จะอยากได้มากกว่าคนอื่น ไปข่มขู่คนแจกเนี้ย จะได้จับตามตัวได้ถูกนะครับ อันนี้กลับมาที่บทความ คุยกันเรื่องที่อเมริกาก่อนนะฮะเรื่องนี้ก็น่าสนใจดีเขาบอกว่าตอนนี้ Food Pantry เนี่ยมีปัญหาขาดแคลนอาหาร จากเดิมเนี่ยซึ่งได้รับบริจาคเยอะเนี่ย ก็ได้รับน้อยลงเพราะว่า หน่วยงานที่ผลิตอาหารเนี่ย อย่างเช่นโรงแรมห้างสรรพสินค้าร้านอาหารเนี่ยปิดตัวลงนะครับไม่มีรายได้นะตัวองค์กร ธุรกิจเหล่านี้ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วนะครับ จะเอาที่ไหนมาแจกอันนี้ก็เป็นปัญหา ฟู้ดแบงก์ต่างๆ food pantry ต่างๆก็ขาดแคลนอาหาร ในขณะเดียวกัน นะครับความต้องการมันสูงขึ้นเพราะว่าคนตกงานเยอะ นะฮะ อาหารน้อยลง ความต้องการสูงขึ้น ยังไม่จบ เอ่อ volunteer ก็คืออาสาสมัครเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าไม่มีใครกล้ามา เอ่อเป็นอาสาสมัครในช่วงที่มันเกิดโรคระบาดกลัวนะครับนะครับก็กลัวอันนี้เป็นปัญหาของ food bank ที่อเมริกานะครับ ไอ้ครั้นจะมาตั้งเป็นตู้แบบบ้านเรานี่มันก็ลำบากนะครับเดี๋ยวก็อาจจะหมด นะเราเราต้องยอมรับความจริงว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีจิตสำนึกนะครับ ในบางพื้นที่ซึ่งหิวโหยแล้วก็มีอาชญากรรมสูงเนี่ย จะเราจะมาคาดหวังให้เกิดระเบียบวินัยเนี่ยยากนะครับเราต้องมองโลกตามความเป็นจริง <coughs> ดังนั้นมันจะต้องทำอะไรที่มันมีระบบขึ้นมานะครับไอ้การตั้งตู้อย่างนั้นเนี่ยนะพูดกันตรงๆเลย มันจะต้องตั้งอยู่ในจุดซึ่งมีพลเมืองของประเทศนั้นเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงนะครับ เราต้องถามตัวเองว่าเรามีความรับผิดชอบสูงไหมในชุมชนนั้นๆนะครับ อย่างผมยกตัวอย่าง วันก่อนผมดูสารคดีของ อ่า บี บี ซี ไปสำรวจชีวิตผู้คนชาวอิตาเลียนในเมืองเนเปิลส์นะครับ ซึ่งเริ่มที่จะอดอยากแล้ว ปิดเมืองมานานทำมาหากินไม่ได้คือเนเปิลส์เนี่ยเป็นเมืองเมืองภาคใต้ ภาคใต้ของอิตาลีเนี่ยไม่ใช่เขตอุตสาหกรรมประชาชนส่วนใหญ่ก็จะยากจน ถ้าไม่ทำการเกษตรก็ยากจนอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ทำการเกษตรก็อยู่ในเมืองใหญ่เช่นเนเปิลส์เนี่ยเมืองใหญ่มาก เมืองใหญ่ก็ งานการอะไรก็หาทำยากคนอยู่เยอะนะครับมันก็จะเป็นแหล่งชุมชนแออัดไป ผมก็เห็นบางบางบางบ้านเนี่ย เขาก็ทำตัวเป็น food bank นะครับก็คือเขามีอะไรเนี่ยเขาจะใส่ไว้ในตะกร้านะครับให้คนหยิบไปนะมี พาสต้าอะไรเส้นพาสต้าอะไรก็วางไว้มีชีสมีอะไรก็วางกันไว้นะครับคนไม่หยิบก็หยิบกันทีละชิ้นสองชิ้นนะครับไม่ได้มีใครโกยไปหรอกนะครับ คนหยิบไปก็ขอบคุณ ขอบคุณคนที่ให้นะครับตะโกนขอบคุณนะคนอิตาเลียนนึกภาพคนอิตาเลียนเนี่ยชอบพูด นะช่างช่างจำนันจานะครับมีนิสัยเปิดเปิดเผยนะฮะได้รับมาก็พูดขอบคุณไปนะฮะไม่ใช่มาแบบไม่มีอาหารแล้วมาข่มขู่หน้าบ้านชาวบ้านนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือว่า คนแจกเนี่ยอาจจะไม่ต้องการคำขอบคุณนะครับ คนรับเนี่ย ฝึกฝนตัวเองนะขอบคุณเขาด้วยนะครับ รับไปอ่านไม่ต้องไม่ต้องขอบคุณเป็นตัวอักษรนะเป็นคำพูดก็ได้ ไปช่วยคนอื่นต่อก็ได้เมื่อมีโอกาสนะครับนี่เป็นตัวอย่างของ การขัดเกลาทางสังคมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออเราไม่มีแล้วเราไปรับเราไปโกยอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> นะกลับมาที่อเมริกา กลับมาที่อเมริกาเขามีตัวอย่างนะครับในบทบทความของ The Atlantic นะบอกว่าตอนนี้ Demand เนี่ยนะบางที่เนี่ยอย่างเช่นองค์ขององค์กรที่ชื่อว่า Feeding San Diego เนี่ย ความต้องการเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มันเกิดจากเพราะว่า คนที่เคยเป็นคนชั้นกลางเนี่ยก็คือคนที่มีงานมีการทำมาพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยอย่างเราๆเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยแหละคนชั้นกลางเนี่ยจู่ๆตกงานขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นคนไม่มีงานเนี่ยไม่มีไม่มีอาหารกินเนี่ย demand มันเพิ่มขึ้น นะครับ เขาไม่มีเงินสดกันแล้ว นะฮะ ก็คือสิ่งที่จะต้องการที่สุดคือตอนนี้ก็คือว่าอาหารนั่นเองนะฮะ คือไปคาดหวังว่าจะมีงานทันทีก็คงไม่ได้แล้วตอนนี้ขอ ขออาหารมายาไส้ก่อน นะครับ ทางองค์กรเนี่ยเขามีตัวอย่างที่ดีในการจัดการก็มี เว็บไซต์นะครับแล้วก็มีการบอกกล่าวกันว่าจุดจุดไหนจุดไหนแจกแจกนะครับเขาเรียกว่า Food Finder นะเป็นเป็น tool ก็คืออุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับในการตรวจว่า อ่า ให้ให้คนสนใจมาดูว่าตรงนี้ แจกกี่โมงแจกที่ไหนมีแผนที่ให้นะ ปรากฏว่าตอนนี้ ไอไอ tool เนี้ยในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน คนเข้ามาล้นหลามมากเลยนะครับ bandwidth นี่แบบรับไม่ไหวนะครับ มันก็สะท้อนอย่างหนึ่งก็คือว่า เออเนี่ยในช่วงที่มัน demand มันเยอะขนาดนี้นะเทคโนโลยีมันก็ต้องรองรับได้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็ต้องลงไปไปที่พื้นที่ด้วยตัวเองซึ่งมันยากนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ องค์กรพวกนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากห้างร้านต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างบางที่ก็แล้วกันอย่างเช่น Facing Hunger Food Bank นะครับที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ปกติเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Walmart Walmart ได้เป็นเชนห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากของอเมริกาเนี่ย อันดับต้นๆเลยพูดถึง Walmart ในบ้านเรานึกถึงห้างนึกถึงอะไรประมาณนั้นนะฮะที่อเมริกาก็คือแบบนึกถึงห้างนึกถึง Walmart ก็คือ มีเขาเรียกว่ามีศักยภาพสูงในการที่จะจำหน่ายอาหารนะครับ คือองค์กรเนี้ย Facing Hunger Food Bank เนี่ยได้รับความช่วยเหลือจาก Walmart เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ <laughs> พบปัญหานะครับ พบปัญหา มันทำให้ขาดอาหารขึ้นมานะ ความที่ พนักงานในภาคธุรกิจเองเนี่ย ก็ไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะมันก็ทำให้ฟู้ดแบงค์เนี่ย ประสบปัญหาในการแจกจ่ายอาหารเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าภาคธุรกิจจะเปิดเมื่อไหร่นะครับหรือในเวลานี้ก็คือว่า มีการขอร้องความช่วยเหลือกันนะใครมีก็ช่วยมา อุดหนุนกันหน่อยฟู้ดแบงค์นะครับ พูดถึงกันตอนนี้แล้วก็คือว่าจะย้ำอีกครั้งนึงที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือว่าอยากให้ดูวิธีการจัดการของเขานะครับก็ย้ำอีกทีว่า เออถ้าบ้านเราเนี่ย มีสักคนนึงเป็นโต้โผนะครับ พรรคการเมืองอะไรก็ได้นะครับที่ตอนนี้ว่างๆกันเนี่ยสภาไม่เปิดเนี่ย มาทำตัวเป็นโป้โต้โผกันหน่อยก็ดีนะครับหรือว่าภาคธุรกิจภาคธุรกิจไม่เอาดีกว่าผมว่าทุกคนลำบากกันแล้ว ฝ่ายการเมืองก็ได้ผมอยู่คิดว่าอยู่กันว่างแล้วมาตั้งอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยทำตัวเป็นโต้โผเหมือนฟู้ดแบงก์ต่างๆเนี่ยเหมือนที่เนี่ยอองค์กรฟู้ดแชร์ต่างๆนะครับฟู้ดแชร์ในซานดิเอโกในเวนทูราเคาน์ตี้ในแคลิฟอร์เนียนะครับ อย่าง Facing อ่า Facing Hunger Bank Food Bank ที่เวสต์เวอร์จิเนียอย่างนี้เขาเป็นโต้โผนะครับ ใครจะรับเป็นโต้โผก็บอกมาเลยนะไปคุยกับห้างสรรพสินค้านะ ของค้างสต็อกเนี่ยจะหมดอายุ ก็ได้นะฮะไม่ถึงกับหมดอายุนะรีบๆเอามาจำหน่ายออกนะครับ ผ่านโต้โผเอาไปแจกคนนะครับก่อนที่จะเปิดห้างเนี่ย ไปคัดของมานะฮะ ของอะไรก็ได้หรือไม่ไม่ต้องหมดอายุก็ได้นะครับแต่จริงๆที่พูดถึงของที่ใกล้หมดอายุเนี่ยเพื่อที่จะให้มันมัน มันสอดคล้องกับความเป็นจริงหน่อยคือว่าแทนที่จะเอาของไปทิ้งเนี่ยก็เอาของมารีบแจกซะเพราะคนหิวโหยเยอะนะฮะ ตั้งเป็นศูนย์นะฮะ พรรคการเมือง เอ ก็ได้อะ ตั้งเป็นตัวแทนมาเลยนะ อ่ะภาคธุรกิจนี้หรือว่าประชาชนที่คนไหนที่ปลูกผักและเหลือขายไม่ออกนะครับ ที่อเมริกาก็ทำนะครับมีแบบเขาเขารับบางที่เขารับ ที่ซานดิเอโกเนี่ยเขารับ อาหารที่เขาเรียกว่าผักสวนครัวนะฮะปลูกไว้มาแจกจ่ายเหมือนกันก็มารวมๆกันในในในโซเลจก็คือคลังแล้วก็ไปแจกนะฮะก็อ่ะพรรคการเมือง เอ นะไปขอ ความร่วมมือต่างๆนะใครส่งอาหารมา เช่าเช่าคลังสักคลังหนึ่งเก็บอาหารไว้แล้วก็ขอ อาสาสมัครมาช่วยดูหน่อยนะตั้งอาสาสมัครมาอาสาสมัครไปรับอาหารมาจัดเรียงอาหาร นะครับแล้วก็จากนั้นก็ประกาศจุดที่จะแจกเป็นจุดๆไปอย่างเช่นในกรุงเทพจะแจกเขตนี้เขตนี้เขตนี้เวลาเท่านี้นะครับ จะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ขนรถไป กับกำลังคนไปแจกจัดแถวให้เรียบร้อยนะครับ วางระยะให้ชัดเจนนะครับ หรือมันก็จะใช้วิธีบางบางของบางฟู้ดแบงก์ก็คือก็คือว่าไปบอกกล่าว ศูนย์กลางชุมชนนั้นๆในโรงเรียนวัดนะครับ ให้มารับอาหารนี้ไปหรือว่าร้านอาหารก็มีนะครับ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 วัตถุดิบเนี่ยไปไปปรุงอาหารแล้วก็ไปแจกต่อ นะฮะบางบางฟู้ดแบงก์บางที่เขาก็บอกชัดเจนเลยว่าถ้ารับไปแล้วเนี่ยห้ามเอาไปขายเด็ดขาดนะครับนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกเหมือนกันนะครับระหว่างคนแจกกับคนรับนะครับอันนี้ก็แนะนำ แนะนำอยากให้ทำกันนะครับ มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหรือว่า ปัจเจกชนคนใดบ้านเรือนไหนของเหลือนะครับเหลือกินเหลือใช้ แทนที่จะตั้งตู้หน้าบ้านตัวเองนะครับ มานี่เลยศูนย์กลางเนี่ยแจ้งเขาให้มารับของนะครับ แทนที่จะ ไปแจกกันเองตามบ้านแล้วมีปัญหานี้ขึ้นมาหรือไม่ก็ในชุมชนนะ นะครับทำแบบที่อิตาลีเลย คือที่อิตาลีที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะคนรู้จักกันนะครับเขาเลยขอบคุณกันแล้วก็ มีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ใช่ว่าแบบ มามารุมมาตุ้มแล้วขนกลับบ้านไปอย่างสนุกสนานหรือว่าของไม่มีแล้วไม่ต่อว่าต่อขานคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้มันเกิดจากความไม่มีความเกรงใจกันไม่รู้จักหน้ากันนะครับไม่ใช่คนในชุมชนเดียวกันทีนี้ นั่นแหละทำในชุมชนเล็กๆก่อน นะฮะคนรู้จักกันอ่ะบ้านนี้ไม่มีใช่ไหมเราก็มาตั้งไว้นะครับ แล้วก็ให้คนมานะฮะอันอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คือ มันเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาด้วย ความ ความเขินนะพูดกันตรงๆนะครับเขาเรียกว่าเอ่อ เป็นการรักษารักษาหน้าของคนที่มาขอรับความช่วยเหลือนี่ที่เมืองนอกเขาก็มีนะคือว่า เอ่อ เขาต้องรักษา dignity ก็คือว่าบางทีเนี่ย การบอกว่าคนนี้คนนี้มารับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นการทำลาย dignity คือว่าเกียรติภูมิความภาคภูมิใจของเขาว่าคนเนี่ยเขาไม่อยากจะขอหรอก นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่อยากจะขอการขอเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานทำการนะฮะเรา เอ่อเรามืองอมืองอเท้าเกินไปอันนี้บางคนก็คิดงี้นะครับผมส่วนผมเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าคนลำบากก็ลำบากจริงๆอย่างนี้แต่ว่ากำลังจะเข้าเรื่องว่าเพื่อที่จะปกป้องเกียรติภูมิของคนบางคนที่รู้สึกว่าไม่อยากที่จะทำให้คนมองเขาในแง่ไม่ดีเนี่ย เราก็จัดในพื้นที่ซึ่งมันหาวิธีที่ซึ่งปกป้อง อัตอัตลักษณ์ตัวตนเขาด้วยนะครับ หรือว่าไม่ต้องไปตั้งตั้งกล้องอะไรจับอะไรขนาดนั้นหรือว่าไม่ต้องไปถ่ายภาพ คนที่มารับความช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนึงอยากจะฝากไว้นะครับ มันมีโมเดลโมเดลหลายอย่างเลยนะครับที่จะมาเล่าในเรื่องนี้แล้วก็ จะพูดถึงเรื่องสตาร์ทอัพวันนี้ว่าหมดเวลาแล้ว วันนี้ก็มันมีสตาร์ทอัพตัวหนึ่งนะครับของ เอ่อที่อเมริกานั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้คราวอื่นดีไหมเพราะว่าวันนี้เวลาค่อนข้างผ่านไปแล้วสิบเจ็ดนาทีกับยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บไว้คราวหน้าแล้วมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าว่าเป็นโมเดลซึ่ง น่าจะ เป็นการประสานพลังระหว่างภาคเอกชนแล้วก็ ภาคอาสาสมัครได้ได้ดีนะครับวันนี้มาพูดกันโดยรวมดีกว่าว่าเราจะจัดการ ตู้ pantry ให้มันมีระบบระเบียบยังไงดีกว่านะครับอันนี้ ก็เอามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆแนวคิดดีๆที่มีประโยชน์เดี๋ยวเรามาฝากกันเองครับวันนี้กับผมกรกิติฐานแล้วก็รายการ Deep Talk หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยว พบกันใหม่ episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ
This is Posttoday Podcast.
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ